หาขายาก หักเอาเลยครับนี่ ดอกใหญ่อยู่เด้นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 ครับ กะเข้าป่าเก็บเห็ดครับ เพิ่งเลิกงานเนาะครับ กะจะมาสายจักหน่อยเนาะครับ ตอนนี้เวลากะ 8 โมงกว่าแล้วครับ เข้ามาลุ้นมาชมนำกันเนาะครับ ว่าเห็ดมันจะออกไปเนาะครับ นะครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่ามันจะได้เห็ดส่ำใดเนาะครับ ป่าเก่าหม่องเก่าเช่นเดิมครับ หม่องนี้มันก็เป็นป่าชุมชนครับ ป่าติดหมู่บ้าน หม่องอันผมอยู่กับหม่องป่านี่มันก็ประมาณ 5 กิโลเนาะครับ มันก็ถือว่าบ่ไกล กะมาหาได้เป็นประจำเลยครับ นี่หม่องนี้แหละครับ คุณครับ พอแล้วครับ บัดนี้เนี่ย ป่าทางนี้มันก็จะออกช้าจักหน่อยเนาะครับ ออกช้ากว่าทางอื่น แต่คันได้ออกแล้วก็ออกโดนคือกันเด้อครับ หม่องนี้ ประเดิมเห็ดตะไคครับนี่ โอ้ มีฮอดดอกตูมครับ ดอกนี้บ่งามปานใดครับนี่ มันเฒ่าแล้ว โอ้ เห็ดละโงกตัวนี้ครับ โดนๆ พ้อเทื่อ โอ้ ดอกนี้ออกอยู่ข้างต้นไม้เลยครับเนี่ย ดอกใหญ่อยู่เด้เนี่ย หาขายาก หักเอาเลยครับนี่ มีฮอดกิ้งกือ ปกไว้ก่อน เผื่อมันออกอีก นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกบ่งามดอกครับนี่ จักอีหยังจ่อมันบุนี่ ดอกแข็งๆ อยู่ครับนี่ แล้วมันแตกข้างหนึ่ง นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ อันใบไม้มันปกไว้อยู่นี่ครับ บ่สังเกตดีๆ บ่เห็นเด้นี่ครับนี่ ขายาวๆ ซะล่ะ หาเห็ดเทิงภูครับ เบิ่งได้ล่ะครับ สั้นบ่ครับ เบิ่งเอา โอ้ ย่างนี่ต้องระวังเลยครับ โขดหินก้อนหินหลายครับนี่ หม่องนี่ครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วเนาะครับ ผมก็จะฟ้าวกลับเนาะครับ เพราะว่าต้องอาบน้ำนอนครับ พักผ่อน เพราะว่ามื้อแลงก็จะได้ไปเฮ็ดงานครับ เข้ากะ นี่ครับ เห็ดที่ได้เช้านี้เนาะครับ ก็พอได้ตำป่นอยู่ครับ แต่ก็ถือว่าออกบ่หลายคือเก่าเนาะครับ ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมทั้งทางช่อง YouTube และเพจ Facebook เนาะครับ ชื่อช่องกะ เอฟ ชัยณรงค์เนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับ คลิปนี้ผมกะขอตัวกลับก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ กลับแล้วเด้อครับ นี่ครับ ได้พอได้กินนี่แหละครับ